ฮะ
สวัสดีจ้าวันนี้ตอนนี้อยู่ที่ร้านขายจานอยู่ที่ห้วยแถลงจ้ะ
ได้เขียน อันนี้ยังไม่ได้เขียนใส่ ร้านจอจานเสรีห้วยแถลงค่ะ
ร้านจอจานเสรีห้วยแถลง
ร้านจอจานเสรีห้วยแถลง
นี่ค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะอยู่ที่นี่
อยู่ถนนสาย226ค่ะ
ห้วยแถลงสาย226
ทางไปลำไปมาดบุรีรัมย์
ทางไป ลำไปมาศบุรีรัมย์เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ให้ ขออนุญาตเขาแล้วนะเนี่ยถึงถ่ายได้
จ้ะ ขอบคุณ
มีของเยอะแยะเลยค่ะ เจ้าของร้านใจดี ดูมีทุกอย่างเลย คนใกล้คนไกลก็มาได้นะคะเขาต้อนรับดีมากเลยของดีๆ สินค้าไม่แพงค่ะเนี่ยเห็นไหมสวยๆมีหม้อมีทุกอย่างเลยค่ะ ที่ห้วยแถลงถนน226เนาะ
จ้ะ226จ้ะ
226ถนน นอกเมืองเนาะ
จ้ะ
แม่ค้าใจดีกำลังนั่งคิดเงินอยู่ <laughs> นี่ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะจ้าหวัดดีจ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะเดี๋ยวจะลงทาง YouTube ให้ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อรักทุกๆคนหวัดดีค่ะ